วันนี้เป็นวันกลางสัปดาห์ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ แต่ว่ามีบ่อบุฟเฟ่ที่เปิดอยู่คือบ่อเจเจนะครับ ตอนนี้เป็นก็ช่วงบ่ายแล้ว แต้มมาได้เพิ่มอีกหน่อยนะครับ นี่ไงโดน โดน คีบคีบเลยครับ ขอบคุณครับ โอ้โห ช่วงที่ปลาเริ่มอืดๆนะครับ คนเริ่มทยอยกลับมาแล้วนะครับ ยังเก็บได้อยู่วันนี้กับ Sensation นะครับ ศูนย์จุดแปด วันนี้ได้ใช้เบสสักทีนะ ช่วงกลางวันเก็บสปินทั้งวันเลย นี่ครับ ผมบุฟเฟ่กลางสัปดาห์ครับที่บ่อเจเจ สวัสดีครับ โอ้นะครับปอน Twenty-Eight นะครับ วันนี้เป็นวันกลางสัปดาห์ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ แต่ว่ามีบ่อบุฟเฟ่ที่เปิดอยู่คือบ่อเจเจนะครับ วันนี้ก็มากับอุปกรณ์ สี่ ชุดนะครับ เป็นชุดน้ำเช้าสักสองชุดนะครับ มากับสายลูลคิง วันนี้เอามาสองรุ่นนะครับ งานที่ใช้เป็นน้ำเช้าก็จะเป็นรุ่น Max Pro นะครับ ส่วนงานเก็บก็จะเป็น Sensation Sensation เนี่ยใส่มาสองขนาดนะครับ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ ศูนย์จุดหก มานะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันนี้บุฟเฟ่จะเป็นไงก็ไม่ได้ตกมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ ต้องมาเคาะสนิมรื้อฟื้นกันหน่อย เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ เจอกันครับ สำหรับรุ่น Max Pro นะครับ ตัวนี้จะเป็นทักแปดนะครับ ความยาวต่อม้วนเนี่ยเป็นม้วนต่อ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่เอามานะครับเป็น Sensation Sensation เนี่ยจะเป็นสายที่ทำออกมาเป็นของขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้จะมีทั้ง Multi Color และก็สีเดียวนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็นสีเดียวนะครับ สี Multi Color ก็มีให้เลือกใช้เหมือนกันนะครับ ส่วนกล่องที่บรรจุมานี้เป็น สามร้อย เมตรนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่ากล่องเนี่ยที่เขาให้มานะครับ หลังจากที่เราใช้สายไปแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องที่สามารถเก็บอุปกรณ์เล็กๆได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่สายแล้วนะครับ เขาทำมาเพื่อเอามาไว้เป็นแบบเหมือนกล่องเหยื่อเล็กๆอีกหนึ่งใบให้เราไว้ได้ใช้นะครับ ก็วันนี้เตรียมมาสองรุ่น รอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป เอ้า ไปซะแล้ว มา แรงมันเยอะจังล่ะ เอา วันนี้ ไม่ตกนาน ปลาหลุดเยอะ สายเต็มเส้นเลยฝั่งนู้น โดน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  งัดบินงัดลอย ถึงช่วงเวลาแรกนะครับก็จะเป็นเรียกว่าช่วงเวลาน้ำเดือดน้ำเดือดนะผมก็จะเตรียมไปสองคันนะครับก็จะเป็นสายดูลคิง Max Pro นะครับรุ่นนี้นะครับ พี อี สอง ผมเตรียมไปสองคันเผื่ออุบัติเหตุนะครับส่วนตอนเก็บเนี่ยผมก็เลือกใช้เป็น Sensation นะครับ Sensation เนี่ยผมจะใส่ไปสองขนาดนะครับเป็น ศูนย์จุดแปด ในล็อกเบสนะครับแล้วก็เป็น ศูนย์จุดหก ในล็อก Spinning ชุดเล็กนะครับ ส่วน สายไปแล้วเรื่องเหยื่อนะครับผมก็เตรียมไปคร่าวๆนะครับก็คือหัวจิกหลากหลายขนาดแล้วก็มีกระดี่เหล็กที่เรา เลือกใช้ชอบใช้นะครับก็จะพกไปประมาณนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นกล่องที่พวกหัวจิกกอเก็บหัว สามจุดห้า กรัม สองจุดห้า กรัมนะครับรวมไปถึงจนถึงหัว ห้า กรัมประมาณเนี้ยผมพกไปสองกล่องที่เป็นงานกระดี่กับงานเคาะเก็บกอเก็บนะครับส่วนพวกปลั๊กเนี่ยก็จะแยกไว้อีกที่หนึ่งเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกจริงๆแล้วผมว่ากอกับยกเนี่ยวันหนึ่งจริงๆก็แทบจะเพียงพอแล้วนะครับ ตอนเช้าเป็นน้ำเช้าพอหลังจากน้ำเช้าก็จะเป็นเนี่ยชุดเก็บนะครับ เท่ากันครับ ห้าตัวเหมือนกันครับหลุดไปสอง แล้วก็ไม่กัดอีกเลยครับ <laughs> แล้วผมก็ไม่โดนกัดอีกเลย อืม เอ้า เดี๋ยวหนู
ไปเลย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 
สอนให้พี่ปอนนะสอนให้พี่ปอน แป๊บนึงนะครับช็อกหน้าผมเล็ก ทำไมตัวนี้แรงดียังอะ มาแล้วครับ
กูเก็บมาของกูมาตัวนึง ของมึงสามตัวเก็บมายัง เอามึงไม่เก็บมา เพราะเนี่ย จะเอาไปช้อน
ฮึบโอเค ขอบคุณครับโหกัดเบามากอะ ตอนนี้ปลาเริ่มกัดเหยื่อเบาแล้ว หัวเล็กแล้วนะ พอกัดอุปกรณ์ที่เล็กลงนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นนี่ครับ Sensation นี่เอามาก่อนะ ศูนย์จุดหก กอต่อ สวัสดีครับ พอ รอดรอดอยู่ครับ <laughs> สวัสดีครับ ได้ครับผม ขอบคุณครับ
ปลารุ่นนี้ใหญ่กว่าเดิมอีกนะ
ซ้ายตัวนึงครับ
ตัวใหญ่กว่าเดิม
ขอบคุณครับ เก็บมาอีกหนึ่งแต้ม กินแบบมิดคอไปเลย
อ๋อไม่น่าที่กิน อยากพอครับ จะไม่รู้แล้ว ตอนแรกจะไปจันทร์พ่อแต่ลงมา พ่อแปลลงมาแล้วการที่ไปเที่ยวใช่เที่ยวเก็บผลไม้ ปลาเก๋าปลากระพง
<laughs> โทษครับ โอ้โห ขอบคุณครับ เล็กหน่อยอร่อยแน่ ไปไล่เก็บตาม เหลี่ยมที่เงียบๆหน่อยนะครับ ค่อยๆหาเอา ช่วงนี้ช่วงเก็บแหละ ศูนย์จุดหก Sensation ก็ทำงานนะครับ งานเก็บนะครับกะพงบุฟเฟ่ แนะนำเลยครับตัวนี้ กลืนมิด แล้วก็วิธีหลักอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรามีโอกาสได้ปลาคือมองเพื่อนข้างๆว่าตอนนี้ปลากินอะไรอยู่ฝูงปลาอยู่ตรงไหนเราก็ขยับขยายเคลื่อนย้ายเข้าไปหาจุดที่มีปลา ถ้าเราไปแล้วจังหวะเหยื่อเราผ่านหน้าปลาตรงจุดที่มัน มีตัวอยู่พอดีเนี่ยมันก็จะกัดของเราเลยนะครับแต่บางทีเราก็ตามแค่พอดีนะครับถ้าเราตามยิ่งตามแล้วมันไม่กัดเราเนี่ยเราก็มาเริ่มกลับมาจุดเดิมที่เราถนัดที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นการแล่นหรือกระดี่หรืออะไรที่เราถนัดเราก็ไปขยี้ตรงจุดนั้นนะครับก็แต่ว่าก็ดูความเป็นไปได้ของปลาด้วยว่าวันนั้นปลากินยังไงด้วยนะครับ ไม่เกี่ยวครับโทษทีครับ ได้ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับวิ่งเข้าเลย ไม่ต้องสู้นานขอบคุณมากครับ
โอเค ครับพูดนะ ลืมอะไรไปป่ะ
เอาปลาดิ
อ่านเรียบร้อยหมด
อ่านกูกูนึกว่าเก่งไง
แต่
อ่านเลยไออ่านนั่งทำอะไรอยู่เนี่ย ดินโผดินโผ
โทษครับโทษครับหลบให้หลบให้ก่อนหลบให้ก่อน
คนละหนึ่งตัว
นะเดี๋ยวผมช้อนให้ครับช้อนให้ อ่าไปเล่นเลยครับ
ครับผม
เฮ้ยตัวเล็กแต่อันนี้อันนี้ก็เหรอสวิงยาว อันนี้สวิงสั้น
เตรียมมันจะเตรียมบินแล้วครับดูดูทรงแล้ว อย่าดื้อ <laughs> ขอบคุณครับ ตอนนี้เป็นก็ช่วงบ่ายแล้ว เก็บแต้มมาได้เพิ่มอีกหน่อยนะครับตอนนี้ ยกก็ดี วันนี้ใช้เป็น Sensation นะครับ ศูนย์จุดหก ชุด spinning นะครับไปเผื่อเก็บกันต่อนะครับ
ตรงไหนตรงนั้นปลาไม่อยู่
ตอนนี้ก็ บ่าย สามกว่าๆแล้วนะปลาก็จะเริ่มกัดยากแล้วเพราะมันกัดยากมาตั้งแต่หลังน้ำเดือดแล้วแหละแต่ว่าเราก็ตื้อก็เก็บไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ลองมายกเป็นพวกกระดี่ดูบ้างกับ Sensation นะ อันนี้ ศูนย์จุดแปด นะ เผื่อจะมีปลาเข้ามากัดดู ตัวสายเนี่ย smooth มากๆเลยนะเวลาตีเนี่ย นุ่มนวลนุ่มมือมากนะครับ ส่งสายแบบสบายเลยครับเรื่องการตี
ไม่เอาแล้วพี่เกียจแล้วผม เกียจนะ
แต่วันนี้ลมแรงหน่อยนะครับก็
เปลี่ยนบอกเอก็ได้
จะคุมเล่นเหยื่อยากนิดนึง
สี่
นี่ไงโดน โดน โดน นี่ สวิงไม่มีครับเพราะว่าสวิงผมใส่ปลาไว้อยู่
เดี๋ยวผมคีบ
ได้เดี๋ยวผมแปะนี่
กัดอะไรครับเนี่ย
ก็ดีครับผม
คีบคีบเลยครับ ขอบคุณครับ โอ้โห ช่วงที่ปลาเริ่มอืดๆนะครับ คนเริ่มทยอยกลับมาแล้วนะครับ ยังเก็บได้อยู่วันนี้กับ Sensation นะครับ ศูนย์จุดแปด วันนี้ได้ใช้ bait สักทีนะ ช่วงกลางวันเก็บ spin ทั้งวันเลย นี่ครับ กะพงบุฟเฟ่กลางสัปดาห์ครับที่บ่อเจเจ ก็ตอนนี้วันนี้สู้กันจนยัน เย็นเลยนะฮะก็จบไปที่วันนี้ครบโหลพอดีนะครับ สิบสอง ตัวกับปลา สองร้อย โลนะครับวันพฤหัสที่บ่อเจเจ วันนี้น้ำเช้าที่ผมเลือกใช้เนี่ยเป็น Max Pro นะครับ พี อี สอง ผมอะ น้ำเช้าเนี่ยผมเตรียมมาทั้งหมด สอง ชุด นะครับใส่ Max Pro พี อี สอง มา สอง คัน เพื่อที่น้ำเช้าเนี่ยมันเป็นโอกาสทองที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเราได้ตัวเยอะตอนเช้าตอนเก็บเราก็จะไม่เหนื่อยนะครับเพราะนั้นก็สองคันเนี่ยกำลังดีก็คือถ้าเกิดมีคันหนึ่งที่อุบัติเหตุเราก็จะมีสำรองในการที่จะตกต่อไปนะครับ ส่วนตอนเก็บผมก็ใช้เป็น Sensation นะครับผมเอามาสองคันเหมือนกันตอนเก็บนะครับก็จะเป็นคันหนึ่ง พี อี ศูนย์จุดแปด อีกคันหนึ่ง พี อี ศูนย์จุดหก ก็ ใส่ให้ต่างไซส์กันเพื่อที่จะได้เล่นเหยื่อที่แตกต่างกันนะครับ อย่างคัน bait เนี่ยก็เอามา ศูนย์จุดแปด เผื่อเคาะปลั๊กยกก็ดีนะครับ ส่วน spinning เนี่ย ศูนย์จุดหก เน้นยกก็ดีนะครับเคาะกาแลนแล้วก็พวกกอเก็บนะครับ สายของดูลาคิงเนี่ยทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็นถักแปดทั้งสองรุ่นเลยนะครับ วันนี้ Sensation ที่ผมเอามาใช้เป็นสายสีเดียวนะครับ ก็จะมี multicolor ให้เลือกใช้ด้วยนะครับ ม้วนนี้ สามร้อย เมตรนะครับ ส่วน Max Pro เป็นม้วน ร้อย เมตรต่อกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ งานบ่องานกระพงบ่อ ถ้าเป็นงานเก็บแนะนำ Sensation ถ้าเป็นน้ำเช้าเป็น Max Pro นะครับ โอเค วันนี้ผมปอน Twenty-Eight ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากสายดูแลคิงไว้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ นี่ไง นี่ไง